สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะวันนี้จะมาพูดถึงสวัสดิการของบริษัทเทคโนโลยีชื่อดังในประเทศจีนนะคะวันนี้จะมาเล่าบริษัท Tencent ให้ฟังค่ะ สวัสดิการและเงินเดือนของเขาคือพี่ฟังแล้วพี่รู้สึกแบบช็อกมากมาพูดถึงโบนัสนะคะโบนัสของ Tencent นะคะพอปลายปีแล้วเนี่ยมีให้ถึง 14 เดือนเลยทีเดียวค่ะแล้วก็พูดถึงวันหยุดนะคะวันหยุดของเขานะคะก็จะมีวันหยุดประจำปีอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีวันหยุดที่ให้เงินเดือนครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีวันหยุดที่ลาป่วยแล้วก็ให้เงินเดือนจำนวนเต็มนะคะแล้วก็มีวันหยุดที่ให้คนที่ทำงานมานานแล้วด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะพวกสวัสดิการอื่นๆนะคะอย่างเช่นมีรถรับส่งนะคะมีอาหารให้กินนะคะมีอาหารตอนกลางคืนให้กินมียิมนะมีห้องยิมให้ใช้นะคะแล้วก็มีชานะคะให้ดื่มค่ะแล้วก็ในทุกๆเดือนนะคะยังมีเงินที่จะให้พนักงานไปตรวจสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็มีพวกของขวัญในเทศกาลต่างๆด้วยค่ะอย่างเช่นช่วงตรุษจีนนะคะเขาก็จะมีการให้อั่งเปาถึง 3,000 หยวนนะคะหรือว่า 15,000 บาทค่ะก็จะมีการให้เป็นสุ่มนะคะนอกจากนั้นนะคะเนื่องจาก Tencent นะคะเป็นตลาดที่ขึ้นหลักทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นในแต่ละปีนะคะก็จะมีการให้หุ้นให้กับพนักงานด้วยค่ะแล้วก็มีการให้มือถือที่ใหม่ที่สุดในตลาดในตอนนั้นด้วยนะคะสิ่งที่พี่ว้าวมากที่สุดนะคะก็คือว่าถ้าสมมติเราทำงานที่ Tencent แล้วถ้าเกิดเราเสียชีวิตนะคะเขายังมีการที่จะให้ครอบครัวนะคะให้เงินเดือนของคนคนนั้นนะคะให้ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนจำนวนระยะเวลา10 ปีเลยทีเดียวค่ะนอกจากนั้นนะคะถ้าสมมติว่าคนคนนั้นนะคะพนักงานคนนั้นมีลูกนะคะเขาก็จะให้เงินเดือนนะคะเพิ่มไปอีก12เดือนนะคะก็คือเป็น11ปีค่ะถ้าสมมติว่าในกรณีที่เสียชีวิตค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็คือเขาก็จะดูแลเราตั้งแต่ที่เราแบบสุขภาพเป็นยังไงนะคะแล้วก็มีกองทุนต่างๆให้หุ้นนะคะแล้วก็ให้อาหารนะคะแล้วก็บางที่นะคะยังมีกองทุนการซื้อบ้านกองทุนเช่าบ้านนะคะแล้วก็ถ้าสมมติเราเสียชีวิตแล้วเขายังดูแลครอบครัวเราด้วยค่ะเรารู้สึกยังไงกับสวัสดิการนี้คะถ้ามีคำถามอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้นะคะแล้วก็กดลิงก์ในโปรไฟล์ได้นะคะถ้าอยากจะปรึกษาเรื่องการเรียนต่อนะคะแล้วก็อย่าลืมกด follow นะคะแล้วเจอในวิดีโอหน้าค่ะ